Map Ta phut จังหวัดระยอง สถานที่ที่ไม่ได้มีดีแค่เมืองอุตสาหกรรม แต่ที่นี่ยังเต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวและที่พักสวยๆ Nadia on Tour วันนี้นะคะ ตามเดียไปเที่ยวที่จังหวัดระยองกันค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nadia Channel นะคะ วันนี้นะคะ Nadia on Tour เนี่ยเรามาอยู่กันที่จังหวัดระยองค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าเอ๊ะ one day trip ที่จังหวัดระยองเราพอจะไปไหนได้บ้างนะคะ และตอนนี้เดียก็มาพักอยู่ที่โรงแรม Holiday Inn Express ระยองมาบตาพุดนั่นเองค่ะ เป็นโรงแรมที่แบบเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็มีการเปิด soft opening ให้ทุกคนนะคะ ได้มาพักกันแล้ว ถ้าใครไม่อยากพลาดโรงแรมใหม่ๆนะคะ ต้องรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าโรงแรมนี้เนี่ยถือว่าเป็นโรงแรม Holiday Inn Express ที่แบบว้าวมากๆเลย เดี๋ยวเดียจะพาเพื่อนๆไปทัวร์โรงแรมกันก่อนเลยนะคะ ว่าที่โรงแรมแห่งนี้เนี่ยเขาจะมี Facility อะไรให้เราบ้างนะคะ แต่ขอกระซิบบอกนิดนึงนะคะว่าสวยมากๆเลยค่ะ ถ้างั้นนะคะ เดี๋ยวตามเดียไปดูกันเลยนะคะ ไปค่ะ Holiday Inn Express ระยองมาบตาพุดนะคะ ตั้งอยู่ในโครงการ Origin Smart City ระยองค่ะ ซึ่งติดถนนสุขุมวิทเลยนะคะ เดินทางจากกรุงเทพด้วยรถยนต์ส่วนตัวเพียงแค่ สอง ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ เดินเข้ามาในล็อบบี้นะคะ เดียรู้สึกว้าวกับการตกแต่งมากเลยค่ะ สีสัน colorful เหมาะกับเมืองริมทะเล เพราะว่าการออกแบบของที่นี่นะคะ เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากสีสันของเรือประมง ซึ่งเขาจะใช้สี sky blue แล้วก็สี terracotta orange นะคะ มาผสมผสานกัน ให้ความรู้สึกสดชื่นด้วยคู่สีน้ำเงิน แล้วก็สีส้มที่ตัดกันอย่างลงตัวมากๆ นอกจากนี้นะคะ เดียชอบที่เขาเอาแผนที่ส่วนต่างๆของจังหวัดระยองเนี่ยมาเป็นลูกเล่นในการตกแต่งในเกือบทุกๆโซนของโรงแรมเลยละค่ะทำให้เห็นถึงเอกลักษณ์แล้วก็วิถีชีวิตของคนระยองได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อีกอย่างที่สะดุดตามากๆก็คืองาน Weaving Handcraft นะคะ ซึ่งเป็นงานศิลปะทอมือที่ได้แรงบันดาลใจมาจากการทอเชือกของชาวประมงนั่นเองค่ะ ตรงนี้เก๋มากๆเลยค่ะ และนอกจากการตกแต่งที่ว้าวแล้วนะคะ Facility ของเขาก็จัดเต็ม ซึ่งเรียกได้ว่ายังไม่เคยมี Holiday Inn Express ที่ไหนนะคะ ให้เยอะเท่าที่นี่ ห้อง Meeting Room ของเขานะคะ เดินมาปุ๊บก็จะเจอกับบันไดเลื่อน พาขึ้นไปยังโถงห้องประชุมชั้น สอง ซึ่งเขาก็มีห้องประชุมถึง หก ห้องด้วยกันนะคะ รวมพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมากกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรเลยทีเดียว จัดประชุมใหญ่ ๆ ได้สบายเลยค่ะ ถัดมาที่ชั้น สี่ นะคะ จะเป็นที่ตั้งของ Facility หลักของโรงแรมค่ะ มีทั้งฟิตเนสที่มีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่ง หรือการทำ weight training รวมไปถึงเครื่องออกกำลังกายต่างๆ เรียกได้ว่าให้มาครบเลยทีเดียวค่ะ ด้านนอกนะคะก็จะมีสระว่ายน้ำแบบ outdoor ที่มีการดีไซน์ออกแบบแยกโซนสระเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ออกจากกันค่ะ โดยน้ำที่ใช้ก็จะเป็นระบบน้ำเกลือนะคะ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญสำหรับคนที่ชอบเล่นน้ำมากๆของชั้นนี้ก็คือ เขาเนี่ยออกแบบให้มีห้องพักที่เป็นแบบ pool access สามารถเดินจากห้องพักนะคะ แล้วก็ลงสระได้เลย คิดว่าหลายๆคนนะคะ น่าจะชอบเพราะว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ที่นี่ยังมี kids club ให้เด็กๆไว้เล่นอีกด้วย ของเล่นก็จัดเต็มมากๆ สามารถช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของน้องๆนะคะ ตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่ที่จะพาเด็กๆมาพักผ่อนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ มาดูในส่วนของห้องพักกันบ้างนะคะ ห้องที่เดียพักในวันนี้จะเป็นประเภท Queen Standard ค่ะ ขนาดประมาณ สิบเก้า square เมตร เตียงจะเป็นเตียง Queen Size มีโซฟาสีน่ารักตามคอนเซปต์ของโรงแรมค่ะ แล้วก็มีการเอาแผนที่มาบตาพุดนะคะมาเป็นดีไซน์ทำให้ห้องดูมีสีสันน่านอนมากๆเลยค่ะ ห้องน้ำก็มี Dry Amenity รวมไปถึงสบู่แชมพูให้มาพร้อมตามแบรนด์ของเขาเลยนะคะ เป็นห้องที่มีขนาดกำลังดี แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบค่ะ
Good morning สวัสดีตอนเช้านะคะ เดี๋ยววันนี้เราลงไปทานอาหารเช้ากันนะคะ ไปดูกันว่าที่ Holiday Inn Express ระยองเนี่ยอาหารเช้าเขาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปส่องไลน์บุฟเฟ่เขากันค่ะ
ห้องอาหารของที่นี่ก็คือใหญ่มากๆ ใหญ่แบบงง แถมตกแต่งมาแบบสวยมากๆเลยค่ะ คือมันให้ feel ทะเลทะเลอะทุกคน ความเก๋อีกอย่างหนึ่งของห้องอาหารนี้ก็คือ ภาพ paint มือที่เกี่ยวกับกิจกรรมทางทะเลค่ะ เดียชอบมากๆ ยืนดูอยู่มุมนี้นานเลย เป็นงานศิลปะสุดๆ มาดูในส่วนของบุฟเฟ่อาหารเช้ากันบ้างนะคะ ก็มีให้ครบอยู่นะ Egg Station Hot Dish Pastry Bakery สลัดซีเรียลใดๆ คือครบค่ะ บรรยากาศตอนกินข้าวก็ไม่เหมือนนั่งอยู่ในโรงแรม Holiday Express นะทุกคน นึกว่าโรงแรม ห้า ดาวไปอีก ที่นี่นอกจากจะเสิร์ฟอาหารเช้าแล้วนะคะ เขายังมี all day dining ด้วย ถือว่าครบจบที่ Holiday X เลยค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเดียนะคะจะลงไปเช็คเอาท์จากตัว Holiday Inn Express นะคะ แล้วก็จะไปเริ่ม one day trip กันเลยนะคะ ที่ระยองก่อนอื่นนะคะ ตอนเช้าๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแวะวัดกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย cafe แล้วเดี๋ยวจะไปสถานที่ไหนเดี๋ยวตามเดียไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
วัดป่าประดู่นะคะ เดิมมีชื่อว่าวัดป่าเลไลค่ะ อยู่ในเขตเทศบาลนครระยอง เป็นวัดเก่าแก่มากๆของเมืองระยอง สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ สิ่งที่โดดเด่นที่อยู่ภายในวัดป่าประดู่แห่งนี้ก็คือจะมีพระพุทธรูปนอนตะแคงซ้ายที่เก่าแก่ เป็นพระพุทธไสยาสน์ที่แปลกที่สุดในประเทศไทยนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อมีการสร้างองค์พระปางสีหไสยาสน์เนี่ยเขามักจะสร้างประทับอยู่ในท่านอนตะแคงขวา แต่พระพุทธไสยาสน์ที่วัดป่าประดู่เนี่ยสร้างในท่านอนตะแคงซ้ายนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ บริเวณใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีวิหารพระปาลิไลนะคะ ภายในประดิษฐานพระปางปาลิไลเป็นของเก่า ที่อยู่คู่วัดมาตั้งแต่เดิมเช่นเดียวกับพระพุทธไสยาสน์นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังเคยเป็นพระประธานของวัดมาก่อนด้วย มีขนาดความสูงถึง หกจุดศูนย์สอง เมตรเลยทีเดียวค่ะ และนี่คืออุโบสถหลังเก่านะคะ อายุกว่าร้อยปีสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ซึ่งตรงกับสมัยของรัชกาลที่ ห้า กรมศิลปากรเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานที่มีหน้าบันสวยที่สุดในภาคตะวันออกอีกด้วยค่ะ และสิ่งสำคัญนะคะที่ห้ามพลาดเมื่อมาที่อุโบสถนี้แล้วนะคะ บริเวณใต้อุโบสถจะมีช่องใต้ถุนไว้ให้เราลอดใต้โบสถ์ค่ะ โดยมีความเชื่อว่าลอดแล้วให้รอดปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆทั้งปวง ซึ่งด้านล่างเขาก็จะมีช่องมองพระประธานนะคะ ด้านขวามือก็จะมีลูกนิมิตโบราณเก้าลูก หากลูบลูกนิมิตครบทั้งเก้าก็จะประสบความสุขความเจริญความสำเร็จตามที่ปรารถนานั่นเองค่ะ
ที่นี่นะคะเขาจะให้วนรอบพระอุโบสถ ใต้ พระอุโบสถที่เก่าแก่มากๆนะคะ ทั้งหมดเก้ารอบ เรามารอบที่สี่กันแล้วค่ะ รอบที่สี่เขาบอกว่าขอให้รอดปลอดภัย เคราะห์นอกกายหรือนอกสถานที่ที่เดินทางไป
เทียน ละลาย เปิด ให้ลอง
เอาละค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ การรอดใต้โบสถ์ครั้งนี้จะทำให้เรารอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆทั้งปวงนะคะ รอบที่เก้า รอบสุดท้าย เพื่อความเป็นสิริมงคล ขอให้พระเกศเทวดารักษาหมายถึงบิดามารดาของเรานั่นเองค่ะ ไปค่ะ
อิมานิ มะยัง ภันเต
สาธุ สาธุค่ะ ครบเก้าค่ะ เหงื่อแตก เหมือนเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง
นอกจากนี้นะคะที่วัดยังมีเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็บ่อน้ำโบราณนะคะที่มียาวนานกว่าร้อยปีตั้งอยู่บริเวณภายในวัดอีกด้วยค่ะ
โอเคค่ะ หลังจากทำบุญเรียบร้อยแล้วนะคะ อากาศก็ร้อนได้ที่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปแวะ cafe กันดีกว่าค่ะ เราไปดูกันนะคะว่า cafe ที่จังหวัดระยองมันจะเก๋แค่ไหนนะ ไปค่ะ จากวัดประดู่นะคะ เดียเดินข้ามถนนมานิดนึงนะคะ แล้วก็เดินเลาะๆมา เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันมากเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแบบขับรถเนาะ เดินมาแป๊บเดียวนะคะ ถึง cafe แล้ว ซึ่ง cafe ก็จะออกแนวแบบ เออเก๋มากเลย เดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ
อีกหนึ่ง cafe นะคะที่ห้ามพลาดเมื่อเดินทางมาถึงจังหวัดระยอง นั่นก็คือหลานเอก Coffee House นั่นเองค่ะ ร้านนี้นะคะจะตั้งอยู่บนถนนชุมพลนะคะ ซึ่งเป็นย่านเมืองเก่านะคะ ใจกลางเมืองจังหวัดระยอง เป็นบ้านกาแฟกึ่งพิพิธภัณฑ์เพื่อชุมชน มีแนวคิดมาจากการที่เขาต้องการปรับปรุงอาคารพาณิชย์อายุกว่า หนึ่งร้อย ปีนะคะ มาเป็นร้านกาแฟกึ่งพิพิธภัณฑ์ซึ่งบอกเลยว่าตึกโบราณหลังนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ในรูปแบบสถาปัตยกรรมสไตล์ชิโนโปรตุกีส ซึ่งถือเป็นอาคารพาณิชย์แห่งแรกๆประจำเมืองระยองเลยก็ว่าได้นะคะ โดยเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเป็นชาวจีนไหหลำที่อพยพมาค้าขายพวกพริกไทยแล้วก็เสื้อผ้าในเมืองระยองค่ะ ภายหลังนะคะ ตึกหลังนี้ก็ได้รับการถ่ายทอดมาสู่ครอบครัวของคุณเอกพเนียงทองนั่นเอง และได้รับการปรับโฉมให้เป็นร้านกาแฟกึ่งแกลเลอรี่ศิลปะค่ะ ภายใต้การดูแลของลูกหลานนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาของชื่อร้านหลานเอก Coffee House แห่งนี้นั่นเองนะคะ บริเวณด้านล่างนะคะ จะเป็นโซนร้านกาแฟที่มีมุมให้เลือกนั่งหลายมุมเลย ส่วนเมนูเครื่องดื่มเขาก็จะมีเมนูฟิวชั่นต่างๆ ที่มาผสมผสานกันอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟแล้วก็ขนมหวานนะคะ ในส่วนของชั้นสองเนี่ยจะเป็นโซนของการจัดแสดงศิลปะดนตรี แล้วก็สิ่งต่างๆที่น่าสนใจของเมืองระยองให้เราได้เดินดูกันเพลินๆนะคะ แถมที่นี่เนี่ยเขายังมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ ใครมาระยองต้องห้ามพลาด cafe นี้เลยค่ะ มี cafe แล้วก็ต้องต่อด้วยร้านอาหารอร่อยๆริมทะเลกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเดียวแวะมาที่ร้านเจ๊จิ๋มโต๊ะกลมริมหาดแม่ลำพึง เป็นร้านอาหารทะเลที่ทั้งสดแล้วก็อร่อยมากๆนะคะ มีเมนูให้เลือกหลากหลายแบบเลยนะคะ ทั้งกุ้งหอยปูปลามาครบกันเลยทีเดียว จะไปนึ่งทอดต้มย่างได้หมดเลยค่ะ ทั้งหมดที่สั่งมาคืออร่อยหมดทุกอย่างเลยนะคะ เดียยังหาคำว่าไม่อร่อยไม่เจอเลยค่ะ แถมราคาก็คือถูกเวอร์ใครหาร้านอาหารทะเลอร่อยๆนะคะ เดียแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ต้องมาลองนะคะ จังหวัดระยองนะคะ มีพื้นที่ชายหาดค่อนข้างเยอะให้เราได้มานั่งพักผ่อนค่ะ อย่างหาดนี้นะคะจะเป็นหาดแสงจันทร์ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นหาดสุชาดานะคะ แต่ละหาดเขาก็จะมีร้านอาหารทะเลสดๆเรียงรายกันให้ทุกคนเลือกกันไม่ถูกเลยทีเดียวค่ะ การมานั่งริมชายหาดก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่ทุกคนไม่ควรพลาดเมื่อมาเที่ยวจังหวัดระยองค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ปตทนะคะ เป็นโรงงานก๊าซนะคะของปตทเขาเนาะตรงมาบตาพุดนะคะ คือด้านในเนี่ยจะมีนิทรรศการพันไม้แบบหน้าหนาวนะคะ ให้เราได้ชมกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าแบบเออเป็นยังไงกันบ้าง ทางเข้ามานะคะทั้งสองฝั่งก็คือเขาก็จะแบบเหมือนจำลองในเรื่องของป่าต่างๆนะคะ ไว้ด้านขวามือก็คือจะเป็นแบบบึงน้ำด้วย แล้วก็มีแบบต้นไม้เยอะมากเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูด้านในนะคะ ก็เขาก็ให้เดินตรงสะพานตรงนี้เดี๋ยวว่าบรรยากาศมันค่อนข้างดีมากเลยนะทำดีอยู่นะ โอ้ย หนาวมาก อุ้ยโคตรหนาวเลยอ่ะ สวยมาก เข้ามาข้างในแล้วนะคะ นี่
มาอีกหนึ่งจุดเช็คอินเมื่อมาถึงมาบตาพุดจังหวัดระยองนะคะ ก็คือ Floral Exhibition Hall หรือว่าอาคารนิทัศน์พันพฤกษานะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ของบริษัท PTT แอล เอ็น จี จำกัดนะคะ มาบตาพุดจังหวัดระยองค่ะ เป็นอาคารแนวประหยัดพลังงาน แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยเขาเนี่ยนำความเย็นเหลือทิ้งจากกระบวนการเปลี่ยนสถานะของแก๊สธรรมชาติเหลวนะคะ หรือว่า แอล เอ็น จี มาใช้ในระบบปรับอากาศของอาคารนะคะ ทำให้อุณหภูมิภายในอาคารเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเท่านั้น มีการจัดแสดงดอกไม้เมืองหนาวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกทิวลิป ดอกไฮเดรนเยียนะคะ โดยจะมีดอกไม้สีสันสดใสเนี่ยหมุนเวียนกันเข้ามาทั้งปีเลย สวยงามมากๆ แล้วก็สามารถถ่ายรูปได้ทุกมุม นอกจากนี้นะคะ ภายในอาคารยังมีร้านกาแฟนะคะ cafe อเมซอนเนี่ยเปิดให้บริการด้านในด้วยค่ะ สำหรับการเปิดให้เข้าชมนะคะ จะฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย อาคารจะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งจนถึง สี่โมงครึ่ง ประตูเนี่ยจะปิดเวลา สี่โมงนะคะ แล้วเขาก็ปิดวันอาทิตย์ด้วย แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็คือไม่เปิดนะคะ ใครจะมาที่นี่เนี่ยให้เช็ควันที่จะเปิดในหน้าเว็บไซต์ของเขาดีๆนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะมีการปิดงดให้บริการเป็นบางช่วงนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลยของจังหวัดระยองนะคะ ที่ใครแวะมาที่มาบตาพุดแล้วก็อย่าลืมแวะมาเช็คอินที่ Floral Exhibition Hall กันได้เลยค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะทุกคนจบแล้วนะคะทริป One Day in ระยองนะคะ เราก็มาเที่ยวกันใกล้ๆเนาะไม่ต้องไปไหนไกลนะคะ แล้วก็ค่อนข้างสวยพอสมควรเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน Nadia on Tour คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เย้